ที่นี่
พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ผม
ย้อนเสร็จ
นายบุญนาปลูก ป่าหวายชุมชนสอง
เอาบัดนี้อันนี้ คือว่าสง่า พุ่มแสนปังนามสกุลบ้านป่าหวาย ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี จักสานมานี่ ก็รุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นละรุ่น ปู่ว่าไปซั่นไปเพราะว่าเพิ่นก็ฝึกสอนก็เรียนเอา เพิ่นบอกเพิ่นสอนล่ะเฮาเฮาภาษาซุมื้อนี่ก็สิว่าบอกสอนกันสอนกัน
เรียนน้ำพ่อน้ำแม่
น้ำพ่อน้ำแม่นี่ล่ะ เพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมาใส่ มือประจำวันของเขาเจ้าแต่ก่อนมันบ่มีเคียงประดิษฐ์คือสมัยซุมื้อนี้
เออตำราพ่อแม่เพิ่นเว้าไว้เพิ่นว่า ทางสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดได้อยู่เฮาอย่าได้ซื้อ นี่เรื่องเรื่องนึงก็สิได้เฮ็ดเอาเองนั่นน่ะ คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดเอาได้จังไม้กวดจังซี่กระด้ง ของกระตา จังซี่ไส้จังซี่ เรื่องเกี่ยวกันกับเครื่องทำมาหากินของเฮานี่ล่ะบ่บ่แม่นอย่างอื่น อันนี้ก็คือการทำมาหากินของ ของวิถีชุมชนบ้านนอกเฮามันต้องไปนอกจาก ว่างเว้นจากไร่จากนาแล้ว ก็พากันมาเฮ็ดจังซี่ล่ะสานบุญสานตา สานของสานไส้สานอิหยังที่ล่ะพ่อแม่ที่บอกมาแต่ก่อนนั่นก็ว่า เฮาบ่มีเงินซื้อ เฮาให้เฮ็ดเอาคันเฮ็ดได้เฮ็ดเอา ว่าซั่นตามตามตำรามัน พ่อแม่เพิ่นบอกมาจังซั่น
เป็นหยังคือเลือกแบบจักสานแทนที่สิแบบเฮ็ดอันอื่น
คือ ความเคยชิน ความ อิหยังล่ะ
เอาที่ว่านี่ซุ่มซุ่มว่าไปปั้นไหนั่นมันมี คนชนเผ่าก็เจ้าต่างหากมันซุ่มไผซุ่มมันเนาะกันสิเอิ้นแบบบ้านเฮาว่าซั่น เออซุ่มไผซุ่มมัน
บาดนี้เรื่องลายบัดนี้
ก็ของมันก็เก่าแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อยได้ใช้
เออเอาอันอัน
เพราะว่าของ
เออบ่เคยเห็นแบบนี้
ของร้อยมันก็เก่าแล้วเนาะ
เบิ่งลายมันดูลาน่ะลายมันคือกันล่ะครับ ลายมันสิสวยงามอยู่แล้ว
อันนี้ก็เจ้าว่า
บ้านพ่อนั่นกระด้งมือนั่นเป็นกระด้งกับไอ้ ไม้กวาด กับเอียงก็แล้วมือนั่นกับ
ปลาใส่นี่เทียนบ่พอ
เออปลาใส่หัน
ย่ามไปตึกแห เพิ่นก็สิเอาร้อยน้ำก้นนะเอาผูกใส่แอวร้อยน้ำก้นไปตึกแหอันนี้มันของตั้ง
ยังบ่ลอย
ของแขนแอวอันนี้ร้อยบ่ได้ย่ามไปใส่เบ็ดใส่ก้างจับกบจับเขียดน้ำทรงทางก็เคี่ยนแอวตัวนี้
อืม
เพิ่นสิเอาใส่แอวจังซี่
อันนี้พ่อได้ไอเดียมาจากเอียงจ้ะพ่อคือได้รูปแบบนี้ขึ้นมาปกติพวกหนูสิเห็นแต่รูปแบบนี้เนาะ
แบบไหน โบราณเพิ่น
ใช่แล้วก็น้อยใหญ่กว่านี้
เพิ่นสิใช่ล่ะ บ่ได้ใส่สุดรอเว้ย บัดนี้แตะเก่าโบราณ ยามนั่นเพิ่น ก็เอาของนี่ลอยไปตึกแหนี่ล่ะไปตึกแหน้ำห้วยน้ำหองน้ำหนองนี่เพิ่นสิลอยไปน้ำก้นก็ตึก อันตัวนี้มันก็สิลอยไปน้ำก้นเพิ่นเลยเอิ้นของลอยมันสิมีเชือกผูกเอวลอย ซุมื้อนี่มันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงไป
มันมาตายหมด
บัดนี้ซุ่มเขาเจ้าไป เครื่องประดิษฐ์มันหลายเฮ็ดมาทุกอย่างซุแนวคือเราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละแต่ก่อนมันบ่มีอยู่น้ำป่าน้ำดงหากินผักกินหญ้ากินกบกินเขียดหาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ กินแจ่วจังซี่นะปลาแดกบองเพราะว่าตลาดตะลีมันบ่มี ว่าง่ายๆบัดนี้ซุมื้อนี้ก็เลยโลไปโลไปก็มีตั้งแต่ของมาใหม่นวัตกรรมใหม่ขึ้นมา เป็นพวกพลาสติกพลาสติกพวกยางประดิษฐ์ประดิษฐ์ขึ้นมา มันหลายแนวอยู่แต่ก่อนมีของมีไส้มีซ่อนไปจังซี่แหล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็หามาหามาหายไป
มันหับมามันหับหายไปนำ
อืมมาหามาหายไป
ห่างหายไปเพราะว่ามันมามันเปลี่ยนเวลา
เดี๋ยวนี้ว่าเขาเจ้าสิ
ใส่
ดัดแปลงไปแนวใหม่แล้ว
มันบ่ค่อยใส่
อืมคนบ่ค่อยใช้
ของนี่
อ่า แล้วนอกจากของพ่อสานอิหยังอีกแหน่จ้ะ
เมื่อคุณสารนี่ แต่ก่อนนี่ก็ แต่มันบ่ทันได้ทันสมัยก็พวกไส้พวกกะตากระบุงของเขาไปจังซี่แหล้วกะยอกกะยัง ซุ่มซุ่มหวดมี
กระต้าที่มีห่วงห่วงหวายน่ะ
มีห่วงหวายหาบ
แต่ว่า
ตรวจซองขายไปสินะแต่ก่อนไก่ย่างไก่
มันมันมันต้องหาบ หาบมันขาย
สารเอาหมดแล้วมึงเดียวกระบุงแตะก่อนกระบุงมัน แต่ว่าล้อนี่
เต็มนี่สองกิโลคันคันตักเต็มนี่มันไป
มันสิได้สิบ อืมก็เลยเอิ้นกระบุงหมื่น
เออ
ว่าไปจังซั่น
ตำรามัน อันนี้คือคือบุงเมินแต่
สมัยใส่
สมัยแต่กี้มีแต่เฮ็ดไส้บ่คะพ่อเฮ็ดขายนำบ่ได้เฮ็ดขายนำบ่
สมัยนะ
อันเลี้ยงขายก็ขาย
มันช่วยเรื่องสมาธิบ่คะ
มัน เลี้ยงสมาธินี่
เรื่องสมาธิติ
มันก็ต้อง ต้องมีส่วน
อืม
คันถ้าบ่มีสมาธิสารมันก็ผิดสารผิดมันก็บ่ถูกบาดเนี่ย มันต้องเบิ่งว่ามันควมจักเส้นยาวอัน ลงขึ้นลงจักเส้นไปจังซี่แหล้ว
อืม
คันถ้าเราสารผิดคันบ่มี สมาธิสาร ไว้ควมห้าควมหกไปมันก็เข้ามันก็บิดเราเอาไปบ่ บ่ถือกันบ่เข้ากัน
นี่ล่ะที่ไล่ไล่ที่พอเว้า
อันเลี้ยงสมาธินี่มีส่วนบาดนี้
เว้า
วัสดุที่เอามาเฮ็ดนี่พ่อเอามาจากไส
พวก อืมมีอิหยังแหน่ค่ะที่แบบเอามาเฮ็ด
ไม่
มีส่วนใหญ่ก็แม่นไม้ไผ่นี่
หน่วยก็ไม่ไปบ้านเฮานี่ล่ะเขาเจ้าก็ปลูกไว้ตาม
ไม้ไผ่แต่ว่ามันมันไผ่บ่ละไผ่เด้อแต่ก่อนมันใส่
หัวตามสวนไปซั่นแหล้ว ยังกันฮอดพร้อมจังซี่นะ
ร่นควนไฟ ถ้าเฮากันร่นควนไฟแล้วมอดมันก็บ่กินบัด
แล้วพ่อทั้งสองอยากให้แบบว่าลูกหลานนี่เรียนรู้ เรียนรู้จักสานสืบต่อไปบ่คะ
เว้าพื้นพ่อนี่ พ่อนี่อยากให้สืบอยู่ ทั้งของพ่อนี่บ่อยากให้มันหายไปซื่อๆโดยที่ว่ามูลมั่งมรดกของพ่อนี่ ของของพ่อที่เคยเฮ็ดไว้
มันประจำอยู่หั่นล่ะ
อยากให้ลูกให้เต้ามันเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่า คนปัจจุบันนี้ เว้าเว้ามันมันซึแล้วเนาะล่ะเนาะเว้ามันมาแล้วคนปัจจุบันนี้สิบ่กินข้าวอยู่ในบ้าน กินอยู่เซเว่น
ของทิพย์เนาะ <laughs> ซุมื้อนี้กินของทิพย์เด้
เออคนปัจจุบันนี้มันจะไปกินข้าวอยู่เซเว่นบ่ได้กินอยู่ในบ้าน พอหาข้าวให้กินกินปลาร้าก็บ่เป็น กินป่นปลาก็บ่เป็น ไปกินพุ่นน่ะไปไปเซเว่นไปเอาอยู่พุ่นไปสั่งเขาเดี๋ยวเขาจะมาส่งกินอยู่เรือนของเขานั่นละ กินของเขาล่ะแต่ว่า เรื่องหัวใจนั่นเฮาอยากให้มันเป็นอยู่ให้ลูกสืบอยู่ นึ่งข้าวสานกระบุงสานกระต้านึ่งข้าวกิน หุงข้าวกินให้มันเป็นคิดว่าให้มันอยากเป็นของพวกนี้ คือของพวกนี้มันเป็นพื้นฐานสำหรับเฮา ในคนคนอีสานเฮาก็ต้องได้เฮ็ด คือเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดสำหรับครอบครัวของไผของมันน่ะนะความหมายที่พ่อเว้าอยู่นี่ คือที่เฮาสิไปแล่นซื้อแต่เซเว่นหลายมันก็หมดเงินเป็นได้มันบ่แม่นว่าหาได้ มื้อละหลายได้เงิน
จักสานบ้านป่าหวาย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้องมาให้แล้วก็เปลี่ยนของ